4 พฤศจิกายน 2568 ฮุนเซนออกมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าต่อให้ประเทศไทยปิดด่านไปอีก 500 ปี กัมพูชาก็จะไม่ง้อประเทศไทย แล้วก็ที่ผ่านมาไม่เคยต่ำตัวต่ำต้อยไปขอความร่วมมือจากประเทศไทยแต่อย่างใด แล้วก็เรียกว่าฟ้องอาเซียนว่าถ้าเกิดไทยทำตัวแบบนี้ ต่อไปเรื่องของซุปเปอร์ไฮเวย์เรื่องของรถไฟอาเซียนจะเกิดได้อย่างไร แล้วก็จะไม่มีทางที่อาเซียนจะสามารถเชื่อมโยงกันได้ จะไม่มีทางที่เอเชียจะสามารถเชื่อมโยงกันได้ ถ้าเกิดไทยยังปิดด่านอยู่แบบนี้ นี่คือคำพูดของฮุนเซนที่ออกมา Facebook ล่าสุด แล้วก็บอกว่าที่ต้องออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะไม่อยากให้คนกัมพูชานอนหลับ แล้วก็จมไปกับความคิดแบบนี้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นการเมืองในประเทศไทยที่ผู้นำไทยนายกไทยเนี่ยชอบออกมาพูดว่ากัมพูชาเนี่ยขอให้ ไทยเปิดด่านทั้งนั้นที่ความจริงเนี่ยฮุนเซนบอกว่าตั้งแต่มีเรื่องกันตั้งแต่ไทยปิดด่าน แต่ฝ่ายเดียวกัมพูชาไม่เคยต่ำต้อยไปขอให้ไทยเปิดด่านแต่อย่างใด แล้วก็กรณีที่ไทยเปิดด่านก็เป็นเรื่องดีซะอีก ที่เราไม่ต้องซื้อสินค้าจากไทย แต่เป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้ สินค้าของกัมพูชาสามารถขายได้ คนกัมพูชาสามารถผลิตสินค้าขายเองกันได้ แล้วก็เรื่องนี้ขอให้คนไทยจำไว้ว่าการปิดด่านดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกิดจากกัมพูชา แต่เป็นเพราะฝ่ายไทยเนี่ยเรียกว่าปิดแต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วก็กุญแจก็เกิด อยู่ที่ฝ่ายไทย จะเปิดตอนไหนก็อยู่ที่ฝ่ายไทย เราไม่ได้มีส่วนที่จะเรียกว่าไปขอให้ไทยเปิดแต่อย่างใด นี่คือคำประกาศของทางฮุนเซนที่ฟ้องอาเซียน แล้วก็บอกเลยว่าปิด 500 ปีก็ไม่ลำบากสำหรับกัมพูชา